เจ้าคณะอำเภอโพธารามและคณะสงฆ์พร้อมด้วยนายอำเภอโพธารามสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผอ.สบ.3 บ้านโป่งส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยเสือไฟ 3 จังหวัด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าปัจจุบันจังหวัดกาญจนบุรีกำลังประสบกับปัญหาไฟป่าและหมอกควัน อีกทั้งมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่กลุ่มป่าที่ 12 รอบเขื่อนศรีนครินทร์เนื้อที่ 5,338,251.70 ไร่ ซึ่งมีความแห้งแล้งทำให้เกิดสถานการณ์ไฟป่าก่อนภาคอื่นๆ ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มอบหมายให้ นายชุติเดช กมลณชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง ทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์บัญชาการประจำกลุ่มป่ารอบเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีสำหรับสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเริ่มพบจุดความร้อนมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ปัจจุบันชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าหรือหน่วยเสือไฟ มีอัตรากำลังพลเข้ามาปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าในกลุ่มป่า 12 จำนวน 699 นาย และยังมีหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ และราษฎรที่อาสาเข้ามาร่วมสนับสนุนในการดับไฟป่าอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งการปฏิบัติการดับไฟป่าในกลุ่มป่า 12 นั้น ค่อนข้างลำบากเพราะพื้นที่พบจุดความร้อนอยู่บนภูเขาที่สลับซับซ้อนและสูงชัน บางพื้นที่เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินไม่สามารถเข้าถึงได้บางพื้นที่จำเป็นต้องพักค้างแรมภายในป่า เพราะต้องคอยเฝ้าระวังไม่ให้กลุ่มไฟที่กำลังลุกไหม้ขยายวงกว้างออกไป โดยต้องเร่งมือช่วยกันทำแนวกันไฟเอาไว้ตลอดทั้งคืนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน หลังจากที่ชาวจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรีรับทราบถึงความลำบากในการปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าของเจ้าหน้าที่ ชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าเสือไฟทำให้ภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนในแต่ละพื้นที่มีความตื่นตัวและพร้อมใจกันร่วมสนับสนุนเสบียงอาหารที่ง่ายต่อการบริโภคเช่น ข้าวสารน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องเครื่องดื่มชูกำลัง และเครื่องดื่มน้ำอัดลมเป็นต้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายชุติเดช กมลณชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง นายประวัติพวงทองผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า นายทศพรรักจันทร์ผู้อำนวยการส่วนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์พร้อมพนักงานเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งได้เดินทางเข้ากราบนมัสการพระครูวิสุทธานันทคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะอำเภอโพธารามที่วัดเขาช่องพรานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีพร้อมรับมอบสิ่งของหลากหลายชนิดเป็นจำนวนมากต้องใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่รวมถึงรถยนต์กระบะไปบรรทุกสิ่งของครั้งนี้นายสุประชัยครุฑดำนายอำเภอโพธารามเปิดเผยว่าพระครูวิสุทธานันทคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะอำเภอโพธารามรวมทั้งคณะสงฆ์และอำเภอโพธารามมีความประสงค์ที่จะมอบสิ่งของให้กับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งเพื่อนำไปสนับสนุนเป็นเสบียงให้กับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าเสือไฟ รวมถึงราษฎรที่เป็นจิตอาสาช่วยดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี เช่น ข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง ไชโป๊หวาน กาแฟ หน้ากากอนามัย เป็นต้น เชื่อว่าสิ่งของที่ได้รับในครั้งนี้จะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดี โดยอำเภอโพธารามขอส่งกำลังใจและขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่กำลังปฏิบัติภารกิจดับไฟป่า บนยอดเขาที่สูงชันมีความปลอดภัยทุกนาย